เอส พี โอวาเลต อี ซี ยี่สิบห้า เค ใช้แทนกันได้ไหม มีผลยังไงกับขนมบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เป็นคำถามยอดฮิตเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบทำเค้กแล้วจะต้องการใช้สารเสริม แต่เวลาไปซื้อเนี่ยจะเจอ เอส พี กับ โอวาเลต ที่หลายๆคนสับสนเลยว่าจริงๆแล้วสามารถใช้แทนกันได้ไหม คำตอบก็คือได้ค่ะ ซึ่งทั้งสองตัวนี้นะคะจะเหมาะกับโครงสร้างที่ใช้ไข่กับน้ำตาลเป็นหลักค่ะ พูดง่ายๆคือพวกสปันเค้กหรือประเภทชิฟฟ่อนเค้กนั่นเอง และสามารถทำให้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยนะคะ รวมตัวแล้วก็เข้ากันได้ดี มีการยุบช้าลงค่ะ สามารถจับฟองอากาศเอาไว้ได้เพราะการที่เค้กเนี่ยจะขึ้นฟูอบออกมาเนื้อสวยเนียนละเอียดนะคะ มันก็เกิดจากการที่ตัวเค้กเองเนี่ยมีการจับอากาศได้ดีนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตัว เอส พี หรือ โอวาเลต เนี่ยก็เข้ามาทำหน้าที่นี้นั่นเอง ส่วน อี ซี ยี่สิบห้า เค ที่หลายๆคนอาจจะเคยใช้หรือไม่เคยใช้นะคะ เชฟมดจะบอกว่าเขาเนี่ยเหมาะกับเค้กประเภทเนยค่ะ สูตรไหนก็แล้วแต่ที่ตีเนยเป็นส่วนประกอบก่อนนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้เติมลงไปได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยค่ะหน้าที่หลักเขาทำงานแตกต่างกันตรงที่ว่าเป็นส่วนที่ช่วยผสมทำให้ไขมันกับตัวของเหลวนะคะ รวมตัวกันได้ดีนั่นเองค่ะ เราลองสังเกตดูก็ได้ค่ะว่าถ้าเราเอาไขมันเทลงไปกับน้ำหรือไข่เนี่ยจะเข้ากันได้ยากมากๆเลย ตัวนี้อะค่ะก็เลยมีหน้าที่สำคัญในการทำให้ไขมันกับน้ำเนี่ยรวมตัวกันได้ดีนั่นเองแค่นั้นยังไม่พอนะคะ หลักๆของสารสามตัวนี้จะมีหน้าที่อีกอันนึงก็คือทำให้โครงสร้างของขนมสามารถรอการอบได้ค่ะ การใส่สารเสริมนะคะ ลงไปในขนมมันก็ช่วยทำให้ขนมมีปริมาตร มีน้ำหนัก แล้วก็มีความสูงที่ดีค่ะ ส่วนใครที่ไม่คิดที่อยากจะใช้สามารถทำขนมได้ไหม ต้องตอบตรงนี้เลยค่ะว่าสามารถทำได้แน่นอนแต่เราอาจจะทำได้ในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมาก เพราะหลักการตีเค้กให้ได้ดีเนี่ยนะคะ มันคือการที่โครงสร้างของไข่นะคะ จับอากาศได้ดีนั่นเองกับส่วนผสมต่างๆ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นเค้กเนย ตัวเนยเองนะคะ ก็จะต้องจับอากาศได้ดี การคนส่วนผสมต่างๆ หรือแม้กระทั่งการควบคุมในเรื่องของไข่ที่ที่มาเนี่ยต้องค่อนข้างสดเลย ตรงนี้ก็สำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นสารเสริมเหล่านี้ค่ะ บางทีการทำโฮมเมดก็ไม่ได้จำเป็นมากนักถ้าเราหมั่นฝึกฝนบ่อยๆ หมั่นสังเกตบ่อยๆ ก็สามารถทำได้แน่นอนค่ะ ถ้าใครนะคะสนใจเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการทำขนมให้เก่งขึ้นดีขึ้น รวมไปถึงเทคนิคต่างๆ ที่เราสามารถนำไปปรับใช้ได้กับสูตรของเราเชฟมดแนะนำคอร์สเรียน Secret of Bakery รวมเรื่องลับหลังเตาที่คนทำขายไม่เคยบอกคุณค่ะ คอร์สนี้มีมากกว่า สี่สิบ เทคนิค แล้วรับรองเลยนะคะ ทุกคอร์สเรียนทุกเนื้อหาที่ทุกคนได้เข้าไปเรียนนั้นจะบอกว่าไม่เคยเจอที่ไหนมาก่อน หรือแม้กระทั่งความลับบางความลับ เชฟมดก็